เรามาดูที่ว่าทำไม อังกฤษถึงมาจับมือกับจีน เป็นการ ต่อจิ๊กซอว์จัดระเบียบโลกใหม่หรือเปล่า มาคุยเรื่องนี้ลึกๆกันดีกว่ากับดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารดร.ไพจิตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อให้เข้ากับภาพยนตร์ที่คุณสมยศเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับคือตอนนี้เนี่ยไม่รู้สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเราเรียกง่ายๆว่าอังกฤษแล้วกันนะ อาจ จะ มีหนุ่มเนื้อหอมรายใหม่เข้ามาในชีวิต
อ๋อ
นะฮะ
<laughs> ครับ
ก็เลยเดินทางไปดูตัวกันหน่อย
อ๋อ
นะฮะแล้วก็อาจจะถูกตาต้องใจมากขึ้นนะฮะในเวลาต่อมาก็ถ้าสนใจจริงก็มาอนุมัติยอมให้มาสร้างเรือนหอในอนาคตนะไอต
อ๋อั
ว mega embassy นะในใจกลางเมือง กรุงลอนดอน
ครับ
เลยก็มี นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับณขณะนี้เนี่ยในหลายประเทศ นะครับพูดถึง จังหวะจากโคนในการเยือนจีนของรัฐมนตรีซัมเมอร์นะอย่างมากเลย
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับการเปลี่ยนท่าทีจุดยืนของอังกฤษ นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะก่อนหน้านี้อย่างที่คุณสมยศเกริ่นไปว่า อังกฤษเองเนี่ยก็ โต้ขัดค้านแม้กระทั่งการก่อสร้างสถานทูตใหม่ไม่อนุมัติเตะถ่วงมาเป็นเวลานานก็ดีเลย์มา 5-6 ปีทำนองนี้นะครับ แต่ก่อนเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการเพียงประมาณ1สัปดาห์ปรากฏว่า รัฐบาลอังกฤษอนุมัติ นะฮะการก่อสร้างสถานทูตใหม่ ของจีนใจกลางกรุงลอนดอน นะครับซึ่งจะเป็นสถานทูตที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป
อืม
อันนี้มันก็มีนัยยะสองด้านเลยในด้านหนึ่งก็คือถ้าเราดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวอังกฤษเองเนี่ย
โอ้
นะกำลังปรับเปลี่ยนบริบทปรับเปลี่ยนแนวคิด นะครับหันมา ว่าง่ายปรับแต่งนโยบายให้มันเป็นรูปธรรม ที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
คือว่าง่ายจับมืออยู่กับ สหรัฐเดิมเนี่ยดูเหมือนหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่พัฒนา อังกฤษเองก็ไม่ค่อยจะก็เป็นแค่ลูกหม้อแล้วก็ไม่สามารถที่จะเติบใหญ่ได้ นะครับแต่ขณะเดียวกันตอนหลังเนี่ยก็ถูกกดดันเยอะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราดูในยุคหลัง Brexit เนี่ยนะ Brexit นี่ประมาณ 2020 ก็ประมาณ 6 ปีนะครับ
ครับ
เราเห็นอังกฤษซึ่งแน่นอนอยู่ในยุโรป ก็มีสภาพเศรษฐกิจความมั่นคงความเปราะบางซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมดเลย อังกฤษเองพอออกจาก Brexit ก็ขยับเข้าใกล้สหรัฐมากขึ้น แต่การเข้าใกล้สหรัฐนะในห้วงหลังเนี่ยทำให้อังกฤษกังวลใจมากโดยเฉพาะยิ่งกรณีเราเห็นเวเนซุเอลาก็ดีกรณีอิหร่านก็ดีหรือแม้กระทั่งกรณีของกรีนแลนด์ก็ดี อังกฤษเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเดินหน้าแบบนี้ในมิติความมั่นคงนะครับซึ่งเขาก็อาจจะอยู่ในส่วนของ อะไรนะออกัสนะอยู่
ครับออกัส
ก็อาจจะไม่ทำให้อังกฤษสามารถที่จะพุ่งทะยานขึ้นมาเป็น มหาอำนาจนะ อีกครั้งหนึ่งได้ นะครับสองในมิติเชิงเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็รู้ว่าไอ้หนุ่มรายใหม่เนี่ย มันก็กำยำแข็งแรงนะ
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตพุ่งทะยานแซงหนุ่มคนเดิม
<laughs>
นะได้ในอนาคตอันใกล้ นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เห็น กรอบความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนระหว่างจีน นะกับอังกฤษที่มันไปในทิศทางเชิงบวกแม้ว่าอังกฤษอาจจะบอกว่าช่วงหลังอาจจะส่ง สินค้าไปขาย จีนนะได้น้อยลง นะครับแต่กรอบใหญ่นะครับของการค้าของความร่วมมือเนี่ยยังคงเดินหน้าอยู่ นะครับอันนี้ก็ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งในส่วนของจีนเองจีนก็มองหา partner นะที่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งในยุโรป เพราะจีนเขาก็มองว่าผมมองว่าจีนเนี่ยมองว่าอังกฤษเนี่ย ถือว่าเป็นตัวแทนสำคัญ และอาจจะถือว่าสำคัญที่สุด นะใน ภูมิภาคยุโรป
อืม
นะครับ
ทำไมงั้น
จับมือกับอังกฤษได้ก็อาจจะหมายถึงกับการจับมือ ได้ภาพลักษณ์ ได้คนที่จะเจาะเข้ายุโรปนะในวงกว้าง
ครับ
อันนี้ยังไม่นับรวมในมิติเชิงเศรษฐกิจ
ครับ
ที่จีนอาจจะได้ประโยชน์ นะจากความร่วมมือในอนาคตในอีกหลายๆส่วน
แม้ว่าอังกฤษไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปนะฮะไม่ได้อยู่ใน
เช่น
EU นะครับ
ครับก็Brexit ออกมาแล้วนะประมาณ6ปีนะครับแต่ผมพูดถึงภูมิภาคยุโรป
ครับ ครับ
เดิมเนี่ยเพราะว่ายังไงก็ตามอังกฤษก็ถือเป็น จะบอกว่าประเทศหลัก ในภูมิภาคยุโรป
ครับ
นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปแต่ก็มีบทบาทนะนำในหลายเรื่อง นะครับเช่นความเป็นศูนย์กลางด้านการเงิน
อืมตรงนี้สำคัญ
นะครับ หรือแม้กระทั่งเราเห็นอังกฤษเขาอย่างนี้เนี่ยเขาพัฒนาเรื่องพลังงานสีเขียวไปไกล
อ๋อ
นะครับเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางบริการพวกเราอาจจะรู้จักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะท่านสีจิ้นผิงอาจจะ
อ่ะชอบ
ชื่นชอบด้วยเช่นกัน นะครับ เราเห็น ด้านการศึกษาใช่ไหม เวลามองการศึกษาออกไปเนี่ยคนก็จะยังชื่นชอบชื่นชมนะยกย่อง
อังกฤษ
สถาบันการศึกษาในอังกฤษ นะลักษณะแบบนี้ นะหรือแม้กระทั่งการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาคแถบนั้น นะครับอันเนี้ยก็ทำให้จีนมองว่าเนี่ยจะเป็นประโยชน์ของกรอบความร่วมมือ ในวงกว้างได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติทางการเงิน นะครับเพราะว่าลอนดอนเขาก็เป็น ศูนย์กลางด้านการเงินระหว่างประเทศ
กลาง
นะครับสำคัญ นะครับสำคัญที่สุดในภูมิภาคอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
สำคัญในแง่ของการใช้เป็นประตูเพื่อเข้าไปเจาะ นะแหล่งทุน นะที่ผ่านแถบยุโรป ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเรามองระยะยาวมันอาจจะเป็นฐานที่จะทำให้จีนสามารถต่อยอดเรื่องของหยวนดิจิทัลแล้วก็ไปสู่ จะเรียกว่า หรือความเป็นสากลของเงินหยวนที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต นะก็เป็นได้เนี่ยทิศทางลักษณะแบบนี้ทำให้ผมคิดว่า เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมเราเห็นอังกฤษปรับท่าทีแล้ว จีนก็โอบรับ
อืม
นะ ไม่ได้หมายความว่า ผมไม่อยากจะใช้คำว่าอังกฤษเปลี่ยน เอามาทดแทนสหรัฐแต่อังกฤษกำลัง เปลี่ยนจุดยืนนะหันมายืนกลาง นะกลางเวทีมากขึ้นแทนที่จะไปขั้วใดขั้วหนึ่งมากเกินไป
เอียง อ๋อครับ
ทำหน้าที่เป็นเหมือนคนกลางที่มีอิทธิพล
อันนี้
สูงในอนาคต
ใกล้เคียงกับของแคนาดาไหมครับเรื่องพิจิตรถ้ามองดูแล้วกับแคนาดาเปรียบเทียบกันกับแคนาดา
ลักษณะจะคล้ายๆกันแคนาดานี่ก็เหมือนกับ <coughs> เป็นลูกหม้อของสหรัฐเช่นเดียวกัน
ครับ
แถม ในเชิงภูมิศาสตร์ก็อยู่ใกล้ชิดติดกันอีก
ติดกันด้วย
นะครับการปรับท่าทีต่างๆ <coughs> ลักษณะแบบนี้ <coughs> ก็เป็นส่วนสำคัญ นะครับที่โลกจับตามอง นะครับเราจึงเห็นเลยโอ้เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ในช่วงหลังเนี่ย พอยิ่ง ท่านนายกสตาร์เมอร์ ไปเดินทางเยือนจีนตั้ง4 วัน นะครับนอกจากไปที่ปักกิ่งแล้วเนี่ยยังลงมาเซี่ยงไฮ้ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ไปพูดตอกย้ำอะไรหลายๆส่วนว่าจีนเนี่ยเป็น partner ที่ดีนะ น่าสนใจนะเชื่อถือได้นะ มั่นคงนะ ครับแล้วก็คาดเดาได้ นะเหมือนพูดแล้วไปแย่ๆนะ สหรัฐอยู่ไกลๆว่าของสหรัฐทุกวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะ เชื่อถือไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในเชิงนโยบาย นะใหม่ๆที่ออกมานะครับที่ทำให้โลกเกิดความวุ่นวายแต่เราจะเห็นทิศทางแนวโน้มของในเชิงนโยบายของจีนที่ค่อนข้างนิ่ง นะครับผู้นำที่อยู่ต่อเนื่องยาวนานอันนี้ก็ทำให้ซัมเมอร์กล่าวนะในถ้อยแถลงนะของ การแถลง ตลอดว่า กรอบความร่วมมือระหว่างกัน นะครับซึ่งผมคิดว่า เป็นการปรับเปลี่ยนท่าทีครั้งแรกอาจจะบอกว่านี่เป็น นายกรัฐมนตรีคนแรกในรอบ8ปีที่ไปเยือนนะแต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนายกรัฐมนตรีคนก่อนๆหน้านี้ ที่กล่าวจุดยืนลักษณะแบบนี้ชัดเจน
แบบนี้ ครับ
นะครับก็พลิกบริบทนะอย่างมากเลยครับ
ถือว่าเป็นจุดที่น่าจับตามองนะครับว่า
ครับ
แต่เดิมเนี่ยแล้ว ผู้นำคนอื่นเนี่ยโอ้ยบูลลี่บ้างว่าอยู่วันนี้นะจบตีก็กล่าวหานะว่าจีนไปสนับสนุนรัสเซียในยูเครนนะแล้วก็ไม่ยอมที่จะเข้ามาเจรจาให้ ไกล่เกลี่ยให้กับ ฝ่ายสหภาพยุโรปอะไรเนี่ยในการนาโต้ในการที่จะ เคาน์เตอร์ในการที่จะเรียกว่าเป็นตัว balance กับรัสเซียนะฮะก็ <laughs> เป็นเรื่องที่แหมจริงๆแล้ว ก็เป็นการบูลลี่กันนะทางการเมืองพอเปลี่ยนผู้นำใหม่ขึ้นมาเนี่ยผู้นำสองประเทศแล้วนะฮะคือทั้ง แคนาดาแล้วก็ทางอังกฤษเนี่ยก็เปลี่ยนท่าทีใหม่ผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคงจะเบื่อทรัมป์อย่างนั้นหรือเปล่าครับดร.ไพจิตร
ส่วนหนึ่งเพราะจากคำกล่าวเนี่ยนะครับ ท่านนายกท่านว่าอาจจะไม่ได้พูดตรง แต่พูดแล้วถ้าเราคิดต่อนะยกตัวอย่างเช่นบอก
ครับ
จีนเนี่ยในเชิงนโยบายในเชิงความเป็นผู้นำเนี่ย เขาใช้คำว่า predictability ก็คือ
อ่า
มีความสามารถในการที่จะคาดเดาได้
อืม
เพราะในเชิงนโยบายเนี่ยเขามี stability คือมีความมั่นคง
ครับ
นะครับนั้นถ้าคิดกลับกันก็ผู้นำของชาติอื่นนะ
<laughs> ไม่
หรือว่าหนุ่ม <coughs> จะเรียกว่าหนุ่มเดิมคู่ควงเดิมเนี่ย
คาดการไม่ได้
ดูเหมือนจะ คาดเดาอะไรไม่ได้เลย
เออ
นะครับลักษณะแบบนี้ มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดต่อว่าอาจจะเป็นไปได้ ในมิติเชิงความมั่นคง นะครับ อังกฤษเนี่ยเขาแนบแน่น นะผ่านออกัสที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ครับ
นะครับสหรัฐนะอังกฤษแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยในมิติการเมืองการทหารเนี่ยเขาจะแนบแน่นอย่างมาก นะครับแต่การเปิดแนวใหม่เนี่ยอาจจะเป็นการสร้างสมดุลในมิติ คู่ขนานกับเรื่องของเชิงเศรษฐกิจก็เป็นได้
อืม
เพราะรู้ว่าจีนยังไงก็ตามพุ่งทะยานขึ้นมาแน่เพราะรู้ว่ายังไงก็ตามยุโรปในอนาคตมีแนวโน้มจะหันไปจับมือใกล้ชิดกับจีนเพิ่มมากขึ้นเพราะอังกฤษก็ตกขบวนไม่ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเราเห็นเลยตลอดเดือนเอาปีนี้ก็พอ นะครับหลังจาก ผู้นำเกาหลีไปแล้ว ไอร์แลนด์ตามเข้าไป
อ๋อ
ฟินแลนด์ตามเข้าไป
ครับ
นะครับแล้วถึงอังกฤษนะครับตอนนี้อุรุกวัยอยู่ นะครับ
อืมอืมอืม
อุรุกวัยต่
ก็
อเนื่องเลยกับท่านสแตมเมอร์
อ่า
แล้วเดี๋ยวหลังตรุษจีนเยอรมนีไปครับ
อ้าว
เพราะฉะนั้น
ผู้นำหลายประเทศไปอย่างนี้มันโอ้โหมัน เอ้ยทำไมไม่ไปเยี่ยมงานไอ้มิเลเนียอะไรที่ ทำเนียบขาวน่าจะสนุกกว่านะ
ตรงนี้น่าสนใจว่าจีนเนื้อหอม แล้วเราก็เห็นเลยว่านานาประเทศผู้นำของหลายๆประเทศในยุโรป
อ่า ครับ
นะคือถ้าเราดูเนี่ยในสัดส่วนกว่าครึ่งนะตอนนี้เป็นผู้นำสายยุโรป
อืม
ที่เดินหน้าไปเคาะประตูบ้าน นะจีน
ครับ
จับมือกับจีน นะครับแล้วจีนก็ ผมคิดว่าในเชิงพิธีการทูตในเชิงโปรโตคอลเนี่ยเขาแยบยลมากโอ้คุณมาถึงบ้านผมเหรอผมโอบกอดอย่างดี
เป็นไงฮะ
ใช่ไหมไล่ตั้งแต่เมื่อกี้คุณสมยศพูดถึงแคนาดากรณีเนี้ย นะครับอย่าง อังกฤษนี่ก็พูดถึงกรอบความร่วมมือหลายอย่างเลย นะแล้วก็เน้นย้ำคำเช่นเป็นความร่วมมือนะเชิงยุทธศาสตร์แบบระยะยาวด้วยนะ
เออทำไมเออ
ที่มัน stable ด้วยนะ
เออทำไมไม่มันไม่เหมือนคนอื่นนะเนี่ยไอ้คำเนี้ย
ไม่เหมือนกับ
เออมาคำใหม่นะ <laughs> ระยะยาวแล้วก็
อันนี้คือสิ่งที่จีนอยากเห็น
อืม
นะ ว่าง่ายเราจะมาเป็นคู่ควงที่มันน่าเชื่อถือกันแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กันในระยะยาวไม่อยากเห็นมันลุ่มๆดอนๆนะเพราะว่าอังกฤษเปลี่ยนผู้นำเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่จีนอยากเห็น
ครับ เออ
ความเป็นพันธมิตรนะที่มันรอบด้านที่มันระยะยาวที่มันน่ามีเสถียรภาพสูง ให้เกิดขึ้น
อืม
และลักษณะแบบนี้ผมคิดว่า ทำให้หลายๆประเทศจับตามองมากนะการเดินทางเยือนซัมเมอร์ครั้งนี้ว่าดูเหมือน ระเบียบสังคมโลกนะกำลังถูกแตกและกำลังเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว นะครับพอมหาอำนาจระดับกลางอย่างอังกฤษ นะจับมือกับจีนเนี่ยก็ทำให้ โลกรวมทั้งมหาอำนาจระดับกลางอื่นๆเนี่ยผมคิดว่า ก็จะขยับเข้าใกล้นะจีนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ครับเคียร์สตาร์เมอร์ก็คงจะโอ้ ก็คงเท่าที่ดูภาพเคียร์สตาร์เมอร์ก็ happy นะครับในงานในการที่จีนต้อนรับ ขับสู้อย่างดี
ครับ
นะครับแล้วก็ ในแง่ของ เสถียรภาพของอังกฤษก็น่าจะมีอะไรที่ดีด้วยนะครับเศรษฐกิจอาจจะได้ความร่วมมือจากจีนไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับที่จีนอาจจะให้ความร่วมมือ
ครับ
หลายๆอย่างทั้งเรื่องการค้าเรื่องการลงทุนนะฮะอาจจะมีการแลกเปลี่ยนการลงทุนกันด้วยนะครับ
ครับ
บริษัทของ
การท่องเที่ยวการศึกษาอะไรต่างๆเขาจะเดินหน้าทำกันเนี่ยผมเนี่ยกำลังติดตามดูว่าผมอยากจะเห็นท่าทีของสหรัฐของประธานาธิบดีทรัมป์หลังจากนี้
การท่องเที่ยว การศึกษา
ว่า จะออกมาโทษนะประกาศเรียกเก็บภาษีนะอากรนำเข้าสินค้าอังกฤษที่เข้าสหรัฐ 100% เหมือนที่แคนาดา
โดน
นะโดนขู่หรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่ากรอบความร่วมมือลักษณะแบบนี้คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับที่อังกฤษทำกับจีนเนี่ยก็ทำอย่างกว้างขวาง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามเช่นเดียวกันครับ
แสดงว่า กับทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการศึกษาการศึกษาน่าจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะเพราะว่า นักศึกษาจีนเนี่ยไปเรียนต่อในอังกฤษนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เห็นมีนักศึกษาอังกฤษเนี่ยก็มาเรียนเป็นทุนแลกเปลี่ยนในเมืองจีนก็เยอะเหมือนกันทำไมอย่างนั้นล่ะทำไม
ใช่ครับ ยังรวมไปถึง กรอบความร่วมมือด้านการวิจัยในอีกหลายส่วน
เออ เออเรื่องการวิจัย
นะครับ พวกไบโอเทคพวก AI พวกอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินเลยไหม
เออ ครับ
จีนบอกจะเดินหน้าจับมือทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เรื่องพลังงานทดแทนเรื่องอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าจะทำให้โลกขยับตัวไปในมิติเชิงบวกบ้าง
อ่า ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้จะเป็นระเบียบโลกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะก็ คงต้องติดตามกันต่อไปนะว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไงเกิดขึ้นครับ